ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน มันไม่แน่นอนเลย จะทำอะไรเดี๋ยวนี้ก็ต้องตั้งสติให้ดี เพราะว่าเศรษฐกิจยุคนี้มันแย่มาก แย่มาก ใครที่เป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคที่กังวลนะ ผมจะแนะนำนะ คือพูดง่ายๆเลยว่าให้หยุดคิด แต่คนที่เป็นมันหยุดคิดไม่ได้หรอก เพราะมันติดอยู่ในวังวนนั้น มันติดอยู่ในวังวนนั้นเนี่ย มันจะหยุดคิดแต่คงไม่ใช่เรื่องง่าย ลองเข้าหาธรรมะดิ ศึกษาเรื่องแบบเรื่องจิตอะ จิตมันเป็นสิ่งที่รับรู้ สติคือการระลึกรู้ ถ้าเรากังวลล่วงหน้าไปก่อน เราอาจจะคาดเดาได้แม่นนะว่ามันจะต้องเกิดแบบนั้นนะ ผมเข้าใจ แต่เราต้องทำใจยอมรับกับสิ่งนั้น ให้ได้ก่อน ไอ้การทำใจยอมรับเนี่ยมัน ไม่สามารถที่จะทำได้ ในวันเดียวหรอกนะครับ เผลอๆมันทำใจเป็นเดือน บางคนทำใจเป็นปี กว่าจะทำใจยอมรับได้ กว่าจะวางสิ่งตรงนั้นได้ แต่คนบางคนบอกเฮ้ยผมก็ทำใจแล้วยังน้อยไป แสดงว่าติดเยอะ ติดเยอะก็ต้องทำใจเยอะหน่อย ใช้ระยะยาวหน่อย ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้วันสองวันนะ ไอ้การทำใจยอมรับเนี่ย คำพูดเหล่านั้นนะมันพูดง่าย แต่ทำจริงอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ผมจะบอกไว้ก่อน ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการทำใจยอมรับเนี่ย มันทำใจยาก เลยต้องใช้ระยะเวลานาน เรายึดติดอยู่นาน เราวนอยู่นาน เราหยุดคิดไม่ได้อยู่เป็นเดือนเป็นปี ดังนั้นไอ้การที่เรา จะทำใจยอมรับมันซึ่งไม่ง่ายอยู่แล้ว แต่คือค่อยๆค่อยๆแบบทำใจยอมรับไปเรื่อยๆมันเป็นอย่างนี้เว้ย ทำใจยอมรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอทำไปเรื่อยๆ จิตนั้นน่ะมันจะวางของมันเองโดยอัตโนมัติ แล้วถ้ามันยังติดอยู่ มันก็จะเด้งขึ้นมา แต่มันจะเบาบางลง มันจะเบาบางลงนะครับ อันนี้ผมแนะนำคนที่เป็นโรคซึมเศร้า หรือว่าเป็นโรคที่ คิดไม่หยุดนะครับ